สวัสดีครับผมวันนี้อีกเช่นเคยนะครับผมพบกับการรีวิวน้ำหอมนะครับผม ของคนที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมากแต่ว่าเป็นคนที่ใช้จริงๆนะครับผม วันนี้น้ำหอมที่เราจะทำการรีวิวเนี่ยเป็น น้ำหอมจากประเทศอาหรับนะครับผม จากเป็นน้ำหอมโคลนนะครับเป็นน้ำหอมที่เขาทำมาเพื่อเลียนแบบหรือว่าอาจจะบางทีเขาอาจจะพัฒนาต่อนะครับผมไม่ได้โคลนให้เหมือนซะทีเดียวนะครับวันนี้น้ำหอมที่เราจะทำการรีวิวมาจากแบรนด์Armaf Club de Nuit นะครับผมซึ่ง Armaf Club de Nuit ปกติแล้วตัวที่ดังของเขาจะเป็นตัว Intense Man นะครับเป็นตัวที่ว่าเขาทำเลียนแบบCreed Aventus นะครับซึ่งทำได้ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีกว่าตัว Original ในการ ทำน้ำหอมก็คือ ส่วนมากน้ำหอมของเขาเนี่ยจะมีความติดทนที่นานกว่าตัวoriginal นะครับผมเพราะว่าด้วยกับการที่เขา คือกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ดูธรรมชาติเหมือนตัว original นะครับแต่ว่าการติดทนมีมากกว่าเพราะว่าเขาอาจจะใช้ เคมีบางอย่างนะครับที่ทำให้น้ำหอมเขาติดทนนะครับผมซึ่งวันนี้ตัวที่เราทำการรีวิวนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เขา ทำออกมาได้ทำเลียนแบบออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับผมก็คือUntold นะครับตัว Untold เนี่ย จะเป็นตัวที่ทำเลียนแบบตัว Baccarat Rouge นะครับ BR 540นะครับซึ่ง BR 540เนี่ย คือถ้าใครเล่นน้ำหอมลองน้ำหอมเนี่ยจะรู้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีการโคลนหรือการนำ DNA ไปพัฒนาต่อเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยก็มีนะครับที่ว่าพัฒนา DNA คล้ายๆกับ BR 540หรือว่าแบรนด์อาหรับเนี่ยจะเยอะมากมีประมาณ 5-6 ยี่ห้อคือทุกแบรนด์ที่ทำน้ำหอมของอาหรับเนี่ยจะต้องมี ลูกลายตัวหนึ่งที่ จะทำเลียนแบบนะครับ Club de Nuit จะทำการเลียนแบบตัว BR 540นะครับเพราะว่าเป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างเปิดสิ่งใหม่ๆให้กับวงการน้ำหอมนะครับผมเป็นน้ำหอมตัวแรกๆนะครับที่ใช้กลิ่นสังเคราะห์ หรือว่าบางทีเราเรียกว่ากลิ่นถุงมือยางเนี่ยในการทำน้ำหอมนะครับผม วันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ Armaf Club de Nuit นะครับ Untold นะครับผม ก็ขออนุญาตนี่ก็คือขวดทดลองนะครับผม 5 ml นะครับใช้มาก็เกือบ จะหมดแล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับผมคือตัว BR 540เนี่ย นะครับตัวจริงผมก็บอกว่าผมไม่เคยลองใช้นะครับผมแต่ว่าจะได้กลิ่นมาหลายรอบแล้วครับทีเนี้ย ตัวของเขาเนี่ย จะเป็นกลิ่นโทนหวานๆนะครับจะเป็นกลิ่นโทนหวานๆเลยนะครับผม ก็คล้ายๆคือทีเนี้ยไอความหวานของเขาเนี่ย มันจะเป็นมาพร้อมกับกลิ่นใหม่ๆนะครับผม บางทีเราดมเนี่ยเราอาจจะได้กลิ่นที่ว่าเหมือนกับกลิ่นน้ำตาลไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม กลิ่นมันไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบนะครับมาพร้อมกับกลิ่นไหม้ๆนะครับแต่ไม่ได้ไหม้ถึงขนาดว่าเกิดเป็นกลิ่นคล้ายๆคาราเมลนะครับไม่ใช่นะครับเป็นเหมือนกับ ลูกอมหรือว่าเป็นขนมสายไหมที่ไหม้นะครับผมทีนี้ กลิ่นที่มาพร้อมกับเขาและเป็นกลิ่นที่จะอยู่ไปตลอดสำหรับน้ำหอมตัวนี้คือกลิ่นที่ผมพูดว่าเป็นกลิ่นที่เหมือนกับถุงมือยางนะครับผมเป็นกลิ่นที่เหมือนกับถุงมือยางเนี่ย จะมาพร้อมกับ เป็นกลิ่นที่ว่าอยู่ยังไงไปตลอดนะครับน้ำหอมตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่า มันจะค่อนข้าง linear นะครับ linear คือกลิ่นเนี่ย จะเปิดยังไงเนี่ยตอนปลายก็จะคล้ายๆกันนะครับจะไม่ได้พัฒนาไปมากเหมือนน้ำหอมตัวอื่นๆนะครับผม ซึ่งกลิ่นที่เป็น linear ที่ผมบอกก็คือจะมีกลิ่น น้ำตาลไหม้นะครับผมแล้วก็กลิ่นถุงมือยาง2อย่างเนี่ยคือ จะมาตลอดนะครับผมทีนี้ ตัวน้ำหอมที่ว่าเป็นตัวโคลนของตัว BR 540หรือกระทั่งตัวของเขาเองเนี่ยตัว original เองเนี่ย จะมีความแปลกอย่างนะครับผมคือกลิ่นพวกเนี่ย จมูกเราเนี่ยทำการชินไวมากนะครับก็คือว่าเมื่อเราฉีดไปแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้กลิ่นเลยนะครับแต่ว่าถ้าถามคนรอบข้างเนี่ยเขาจะได้กลิ่นเราอยู่แล้วนะครับฉะนั้น ถ้าเราเริ่มใช้เนี่ยพยายามอย่าฉีดเพิ่มเยอะนะครับให้คุมสเปรย์ไว้ดีๆเพราะว่าบางทีจมูกเรามันชินเนี่ยเราก็จะคิดว่าเฮ้ยน้ำหอมเราไม่ทนนะครับแต่ความจริงไอ้ตัวเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าน้ำหอมผีหลอกนะครับเป็นคนฉีดบางทีไม่ได้กลิ่นนะครับแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยโหได้กลิ่นลั่นเลยนะครับผมซึ่งตัวเนี่ย ถ้าใครชอบ BR 540เนี่ยก็น่าจะชอบตัวนี้นะครับคืออาจจะไม่ได้เหมือนมากแต่ว่ามีความ DNA คล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวนี้ดีมากกว่าตัว BR 540เลยก็คือความติดทนนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ผมเคยลองฉีดมาแล้วเนี่ยการกระจายตัวดีมากๆแล้วก็ติดทนเนี่ยคือถ้าทำงานออฟฟิศเนี่ยสบายๆเลยนะครับผม ทีนี้ ต่อไปเรื่องโน้ตพูดไปแล้วต่อไปเป็นเรื่องราคาบ้างนะครับผมเรื่องราคาเนี่ยตัวเนี้ย คืออยากให้ซื้อจากร้านที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับผมเพราะว่า ด้วยความที่ Club de Nuit Intense เนี่ยดังนะครับทำให้มีตัว Copy เขาเยอะมากนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมคิดว่าอาจจะมีตัว Copy เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากซื้อก็ดูดีๆนะครับเพราะว่าราคา range จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,200 ขึ้นไปนะครับ 1,200 ถึง 1,800 อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดถูกกว่าเนี้ยประมาณ900เนี่ยผมคิดว่า คือบางทีก็น่ากลัวนะครับผมพยายามศึกษาให้ดีศึกษาร้านให้ดีว่าจะซื้อจากร้านไหนนะครับผมทีเนี้ยคือตัวเนี้ย เป็นตัวหนึ่งที่ผมบางทีผมมักจะนำมา layer นะครับ layer กับตัวไหนอีกเช่นเคยครับนี่ตัวนี้นะครับ Mystery for Him นะครับผมคืออย่างที่บอกนะครับว่าตัวเนี้ยจะมีกลิ่นเปิดที่เป็นคล้ายๆสับปะรดเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม ทีนี้ถ้าเรา layer พร้อมกันกับ BR กับตัว Armaf Club de Nuit Untold เนี่ย มันจะเพิ่ม ความหวานนะครับ เพิ่มความหวานเพิ่มกลิ่นไม่ไหม้ให้กับตัว Mystery for Him เรานะครับผม ก็เป็นคู่ combination ที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ 2 น้ำหอมตัวนี้นะครับผมก็ ถ้าใครสนใจนะครับตัว Armaf Club de Nuit Untold เนี่ย ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากลองก็สามารถหาซื้อในขนาดทดลองมาได้นะครับในขนาด 5 ml อันนี้คือขวด 5 ml นะครับผม แล้วก็ขวด 10 ml ก็มีนะครับผมสามารถหาซื้อได้นะครับผม เหมาะกับใครนะครับน้ำหอมตัวนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันเหมาะกับผู้ชายนะครับผมไม่ค่อยแนะนำน้ำหอมผู้หญิงนะครับผม เหมาะกับผู้ชายนะครับผมผู้หญิงผมคิดว่าก็อาจจะใส่ได้นะครับ แต่ว่าผมด้วยความที่ว่า ผมใช้แล้วผมคิดว่ามันไม่ได้ดูเป็นผู้หญิงขนาดนั้นมันไม่ดูคือผู้หญิงสำหรับผมเนี่ยบางทีผมคิดว่า ผู้หญิงเขาจะใช้เฉพาะแบบพวก กลิ่นดอกไม้อะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้มันไม่มีกลิ่นดอกไม้นะครับผมมันมีกลิ่น ผลไม้บ้างน้ำตาลบ้างนะครับผมเลยคิดว่ามันเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะครับผม ก็ ถ้าใช้ตัวเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำใจคือเวลาเราไปเที่ยวไหนเนี่ย ยิ่งไปในห้างในกรุงเทพเนี่ยคนใช้กลิ่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับทั้งที่บางทีเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับอากาศประเทศไทยขนาดนั้นแต่ว่ามีคนใช้ตัวเนี้ยเยอะมากนะครับก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าน้ำหอมมันดีจริงนะฮะ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับการรีวิวน้ำหอมตัว Club de Nuit Untold นะครับผมขอบคุณมากครับ